คือบุญกฐินเนี่ยเป็นมหาทานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ หนึ่งปีมีแค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะ นั้นวันนี้ค่ะ เราอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะแบ่งปันได้นะคะ แล้วก็สามารถสร้างมหาทานนะคะ เงินของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำลงไปนะคะ ก็จะช่วยเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ รวมถึงช่วยบำรุงให้พระพุทธศาสนานะคะ ยังคงอยู่กับเรานะคะ แล้วก็รุ่งเรืองต่อไปด้วยนะคะ ด้วยพละกำลังของพวกเราทุกคนร่วมใจกันค่ะ ในอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องของการสะสมบุญนะคะ ชีวิตเราเนี่ยหลวงพ่อสอนเสมอใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีแค่ชาตินี้นะคะ เรายังคงมีชาติหน้าอยู่นะคะ นั้นวันนี้ฟ้ามองว่าการทำบุญหรือการสร้างมหาทานบารมีนะคะ เป็นการสะสมบุญนะคะ เพื่อนำไว้ใช้ในชาติต่อๆไปนะคะ นั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่ฟ้าตั้งใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เราจะต้องจัดสรรเป็นอันดับแรกนะคะ คือการทำบุญนะคะณวันนี้ก็อยากเชิญชวนให้พวกเรานะคะ ช่วยกันนะคะ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะคะ ช่วยกันร่วมแรงแล้วก็ร่วมใจนะคะ เรารู้สึกปลื้มมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราได้ได้ยินนะคะว่าเงินที่เราทำไปเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้รับอานิสงส์ของบุญค่ะ หลังจากทำบุญแล้วเนี่ยเรารู้สึกทุกปีเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆปีค่ะ ดังนั้นก็เป็นอะไรที่ปลื้มมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรทำบุญแล้วต้องใส่สุดนะคะ <laughs> ใส่สุดแบบเข้าใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจนะคะ เพราะว่าเรื่องบุญไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจไม่ได้ทำค่ะ